ชมไปว่าวันนี้เราจะกลับมาช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลการประกาศงบไตรมาสที่1สายงบสาย Fundamental ทำการบ้านหนักมากเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้จะมีตัวอย่างงบ1ตัวก็เลยเชิญอาจารย์เอิญสุริยะฉายมาพูดคุยกันแล้วก็มาลองแกะงบให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วก็วิธีการมันอาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมจะได้ทำการบ้านในช่วงวันหยุดนี้ด้วยเพราะว่าหลายตัวที่เรามีอยู่บางตัวนั้นอาจจะมีงบอะไรที่มีนัยสำคัญก็ได้พูดคุยกันในช่วงนี้กับอาจารย์เอิญสุริยะฉายอาจารย์เอิญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จอยครับ สวัสดีครับทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ วันนี้เราเลือกงบตัวไหนมาแกะให้คุณผู้ชมดูคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงประกาศงบนะครับ ก็กำลังประกาศงบไตรมาสหนึ่งเพียงแต่ว่ามันเพิ่งประกาศไม่กี่ตัวเองนะครับ ก็เลยขออนุญาตเอางบที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นหุ้น AH นะก็เป็นหุ้นยานยนต์ตัวหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะลองงบ Q1 เราจะได้ลองทำการบ้านแล้วลองคาดการณ์ว่าไอ้สิ่งที่เราคาดการณ์เนี่ยแล้วงบที่จะออกเนี่ยเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไหมนะครับ
อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจทำการบ้านของงบปี 2564 นะคะอาจารย์เอิญแล้วก็มาดูกันว่าที่เราทำการบ้านไว้มันจะเฉลยไตรมาสหนึ่งนะเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเราเริ่มยังไงดีคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือว่าก่อนอื่นเนี่ยหลายท่านอาจจะรู้จักหุ้น AH หรือยังไม่รู้จักนะครับ ผมก็เลยจะพาไปทำความรู้จักหุ้นแบบคร่าวๆแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ <laughs> ภายในเวลา1นาทีเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็อนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คืออย่างหุ้น AH เนี่ยนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการหาข้อมูลจาก Oppday นะครับ หลักการง่ายๆเลยก็คือไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Oppday นะครับแล้วก็จะมีสไลด์ Presentation ตรงนี้นะครับ ก็คือจริงๆจะกดนั่งฟังก็ได้เวลาประมาณ 45 นาทีเพียงแต่ว่าวันนี้ผมขออนุญาต recap คร่าวๆแล้วกัน อย่างหุ้น AH เนี่ยหลายท่านจะทราบแล้วว่าเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะรู้นิดนึงว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะครับ ผมขออนุญาตเล่าคร่าวๆว่า AH เนี่ยเขาทำธุรกิจอยู่ 3 ส่วน 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็คือมาจาก OEM part คือทำให้ชิ้นส่วนยานยนต์ ส่วนที่2เนี่ยก็คือเป็นส่วนของ dealer นะครับ ซึ่งส่วนแรกเนี่ยก็จะมีรายได้ประมาณ 74% นะในสไลด์ที่เขาบอกไว้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของที่เป็น dealer ก็คือขายรถทั่วๆไปเนี่ยประมาณ 26% อันนี้เรารู้แล้วว่าเขาทำธุรกิจอะไร ดังนั้นเนี่ยเราก็จะพอทราบแล้วว่าธุรกิจยานยนต์เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญกับเขามากๆ เพราะว่าเราเกือบ 100% อยู่ในนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะได้ติดตามว่าภาพธุรกิจยานยนต์นะครับเป็นอุตสาหกรรมในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยใน Oppday เนี่ยเขาจะเล่าต่างๆว่าเขามีรายละเอียด detail ยังไงที่ผมขออนุญาตไม่ลงลึกแล้วกัน อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เราพอเข้าใจแล้วว่าเขาทำเกี่ยวกับยานยนต์นะครับ
ค่ะ
แล้วในสไลด์ Oppday เนี่ยสิ่งสำคัญที่ควรจะต้องดูต่อไปคือว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยเขาก็จะให้ภาพว่าแล้วปี 65 ก็คือปีนี้ภาพธุรกิจยานยนต์เขาเป็นไงบ้าง เพราะว่าเราจะได้มา forecast หรือคาดการณ์งบที่กำลังจะออกได้ว่ามันควรจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วไหมนะครับ โดยหลักการเวลาเราลงทุนเนี่ยเราอยากจะเลือกลงทุนธุรกิจที่ กำไรและรายได้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเราดูภาพอุตสาหกรรมเขาก่อนว่าดูอุตสาหกรรมเขาเป็นอย่างไรบ้าง ใน Oppday เนี่ยเขาจะเล่าถึงผลประกอบการที่ผ่านมา แต่สิ่งสำคัญที่เราอยากรู้คือว่าแล้วปีนี้คือปี 65 จะดีกว่าปีที่แล้วไหม ถ้าดีกว่าเนี่ยก็แปลว่ามีโอกาสที่พื้นฐานจะดีขึ้น มูลค่ากิจการมากขึ้น ราคาหุ้นก็จะไปตามนั้นนะครับ โอเคดังนั้นเนี่ยหน้านี้สำคัญเลยเขาบอกว่าในอุตสาหกรรมรถยนต์ของประเทศไทย Automotive Industrial Outlook เนี่ยเป็นไงบ้างก็คือว่าเราจะสังเกตว่าปี 20 เนี่ยเป็นปีที่ได้รับผลกระทบโควิดเนาะทุกอย่างก็จะ drop ลงมาดังนั้นเนี่ยรายได้และกำไรของเขา drop แน่นอนนะครับแล้วปี 21 เนี่ยก็ยังไม่ฟื้นตัวกลับมาเท่าไหร่นักนะครับคราวนี้มาดูตัวที่ไฮไลท์สำคัญเลยก็คือว่าปี 22 ก็คือเป็นตัวที่เขาประมาณการจะสังเกตเห็นว่ายอดผลิตยานยนต์เนี่ยจากปีที่แล้วนะ 1.6 1,690,000 คันเนี่ยจะมากระโดดมาเป็น1,800,000 คัน ดังนั้นเนี่ยก็จะเติบโตประมาณ 6.8% ดังนั้นเนี่ยเราก็จะพอเดาได้แล้วว่าอ่ะอย่างน้อย AH เนี่ยรายได้ของเขาเนี่ยน่าจะเติบโตขึ้นได้โดยจากอุตสาหกรรมที่เติบโตอ่ะโอเคอันนี้เราพอได้ภาพแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยธุรกิจเขาอุตสาหกรรมเติบโตได้แล้วคราวนี้เรามาส่องงบปีที่แล้วกันนิดนึงนะครับวิธีการนะครับเราก็ไปที่เว็บไซต์นะครับก็ www.set.or.th นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่ชื่อย่อหุ้นลงไป AH นะเพียงว่าผมเปิดรอไว้แล้วจะได้ไม่เสียเวลานะครับในการที่จะดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเปิดมาที่หน้าของตัวงบการเงินนะครับอันนี้ผมก็จะแบบเอาดูแบบคร่าวๆแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับสิ่งที่เราสนใจตัวแรกก่อนเลยก็คือบรรทัดของรายได้นะครับบรรทัดของรายได้นะครับจะสังเกตเห็นว่ารายได้ของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี 60 61 62 63เนี่ยนะครับรายได้ของเขาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ปี 63เนี่ยเรารู้แล้วว่าเป็นปีที่รับผลกระทบจากโควิดอุตสาหกรรมอ่ะ drop กันหมดดังนั้นเนี่ยรายได้เขาก็ drop ลงไปด้วย แล้วพอปี 64เนี่ยก็เริ่มมากลับมาฟื้นตัวนะครับดังนั้นเนี่ยรายได้เขาก็ถือว่าโอเคมีแนวโน้มฟื้นตัวแล้ว outlook ที่เขาให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยปี 65 ซึ่งเราพอจำสไลด์เมื่อกี้ได้เนาะว่าจะโตกว่าปี 64 ดังนั้นโดยความคาดหวังของเราว่าก็คือว่ารายได้ของปี 65 ก็น่าจะโตกว่าปี 64ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามงบไตรมาส 1ดูว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งที่ผมจะดูก็คือว่าแล้วกำไรเป็นไงบ้างก็คือบรรทัดถัดมานะครับ ก่อนช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็สามารถทำกำไรได้ประมาณ500ล้าน นะครับแล้วปี 64เนี่ยเขาก็เริ่มก็คือปี 62 63เนี่ยเริ่ม drop นะครับแล้วปี 64เนี่ยเริ่มกลับมาฟื้นตัวก็จะกลับมาที่280ล้าน ดังนั้นถ้าเกิดว่าสมมติปี 65นะครับฟื้นตัวกว่าปี 64เราก็มีความคาดหวังว่ากำไรของปี 65 ก็อาจจะมากกว่าปี 64 ก็ได้ นะครับนี่ก็จะพอเดาๆได้แล้วดังนั้นงบ Q1 ที่กำลังจะประกาศของ AH เนี่ยเราก็มีความหวังว่า รายได้และกำไรจะต้องเห็นแนวโน้มในการที่จะฟื้นตัวมากขึ้นเราจะได้ลองงบแล้วก็ลุ้นได้ดังนั้นเนี่ยเราจะทำการบ้านก่อนเพราะว่าตอนนี้งบไตรมาส
อืม
1หลายๆบริษัทยังไม่ออก ก็หลังๆเนี่ยงบจะออกช้ามากนะครับเราเหลือแล้วงบเนี่ย Q1 จะประกาศเนี่ยภายในวันที่จริงๆก็45วันหลังจากงบออกก็ประมาณวันที่15ของเดือนหน้าเพียงแต่ว่ามันตรงกับวันหยุดก็จะขยับไปวันที่17นะวันหยุดค่อนข้างเยอะเกินสัปดาห์หน้านะครับดังนั้นเนี่ยเหลือเวลาทำการถ้าผมนับเนี่ยเวลาประมาณอีก10วันทำการเหลืองบอีกประมาณ
ค่ะ
700-800 ตัวที่ยังไม่ได้ออกโอ้โหดังนั้นเนี่ยงบออกเยอะมากดังนั้นเนี่ยเราจะได้ทำการบ้านรอไว้ก่อนว่าแล้วสิ่งที่เวลาเฉลยมาเนี่ยตรงใจกับเราไหมนะครับ
<chuckles> อืม
ดังนั้นเนี่ยพอเห็นภาพตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะพอเดาได้แล้วว่า งบไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันควรจะต้องโตกว่าปีที่แล้วทั้งใน 2มิติทั้งรายได้และกำไรดังนั้นเนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยผมดูตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
และคราวนี้อีกส่วนหนึ่งที่เราควรต้องดูก็คือว่าและอัตรากำไรเขาเป็นอย่างไรบ้าง โดยภาวะปกติเนี่ยอัตรากำไรเขาอาจจะอยู่ที่ประมาณ 7% อ๋อขอโทษผมดูผิดกำไรบรรทัดนี้นะครับกำไรก็ประมาณ 1,100 1,200 แล้วก็กลับมา 1,100 นะครับ แล้วก็อัตรากำไรเขาเนี่ยนะครับประมาณ 7% เพียงแต่ว่าปี64นะครับได้รับผลกระทบโควิดอยู่ก็เหลือประมาณ 5% ดังนั้นอีกความหวังหนึ่งก็คือว่าแล้วไอ้กำไรสุทธิของปี65เนี่ยผมก็มองว่าอาจจะเกิน 5% ได้เพราะว่าไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วนะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้
อืม
ดังนั้นเราก็จะดู3ตัวนะครับ1คือรายได้
ค่ะ
นะครับก็คือรายได้คุณต้องเติบโตขึ้น2กำไรขออนุญาตดูบรรทัดนี้นะครับที่ผมจิ้มบรรทัดผิดไปนิดนึง
ค่ะ
กำไรเขาได้ประมาณ 1,000 ดังนั้นเนี่ยปีนี้ก็คิดว่าน่าจะมากกว่า 1,000 นะครับแล้วก็กำไรสุทธินะก็คือคิดว่ามากกว่า 5% อันนี้ก็ถือว่างบดูดีขึ้นกว่าปี64นะครับ โอเคล่ะคราวนี้นะครับเรา มาดูภาพรวมของตัวงบดุลนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาบรรทัดที่ไม่ใช้ไฮไลท์ออกก่อนนะครับเราจะสังเกตว่าวิธีการดูนะครับเราก็ดูสินทรัพย์ของบริษัทนะครับถ้าบริษัทมีการเติบโตขึ้นนะครับแน่นอนหลักสินทรัพย์เขาควรต้องโตขึ้นถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าสินทรัพย์เขาเนี่ยก็ทยอยเริ่มโตขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูควบคู่ไปด้วยว่าสินทรัพย์ที่โตเนี่ยก็จะมีหนี้สินตามมาด้วยนะครับจะสังเกตเห็นว่าหนี้สินเนี่ยก็ค่อนข้างโตเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อีกอันนึงก็คือส่วนของทุนนะครับเราดู3บรรทัดนี้ติดเลยนะครับในเว็บไซต์มีให้หมดเลยนะครับส่วนของทุนเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเขาก็มีแนวโน้มเติบโตขึ้นด้วยนะครับตามภาวะธุรกิจดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมของบริษัทนี้นะครับ กิจการเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆได้อันนี้ก็ถือว่ามีความหวังนะครับแต่สิ่งที่ต้อง ระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าบริษัทนี้เราเห็นสังเกตหนี้สินนะครับณตอนปี64เนี่ยจะมีหนี้สินประมาณ 13,900 ล้านเดี๋ยวผมอ่านตัวเลขให้แล้วกันนะครับเผื่อหลายท่านดูในมือถืออาจจะเล็กนิดนึง
ค่ะ
แต่ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพียงแค่ 8,500 ล้านเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคิดถึงอัตราส่วนของหนี้สินกับทุนเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนิดนึงจะค่อนข้างเยอะนิดนึงดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปหาสาเหตุว่าแล้วหนี้สินที่เขาเยอะๆเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็จะต้องดูตัวงบที่ละเอียดขึ้นนะครับก็จะมาดูตัวงบล่าสุดของเขาตัวนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมพาดูเล็กๆแล้วกันนะครับคราวนี้เราก็ไปดูฝั่ง ของหนี้สินนะครับเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอฝั่งหนี้สินนะครับตอนนี้เว็บไซต์ทำใหม่นิดนึงนะครับอาจจะดูสวยงามขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลักๆเขาเนี่ยก็จะมีตัวบรรทัดนี้ครับก็คือพวกไม่รู้อาจจะเห็นไหมเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกันพอดีในเว็บไซต์ทำใหม่แล้วตัวเล็กนิดนึงก็คือว่าเป็นเจ้าหนี้การค้าอยู่ 4,800 ล้าน นะครับก็แปลว่าในการทำธุรกิจเนี่ยเจ้าหนี้การค้าก็แปลว่าเราเอาของของเขามาก่อนแล้วค่อยคืนทีหลัง คืนเงินเขาทีหลังดังนั้นเนี่ยส่วนนี้ก็จะเป็นหนี้สินที่ถือว่าเป็นหนี้สินที่ดีไม่ได้เกิดจากการกู้ธนาคารเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็หนี้สินระยะยาวมีเยอะไหมหนี้สินระยะยาวเนี่ยจริงๆแล้วเขามีประมาณเพียงแค่ 4,200 ล้านเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็หนี้จากการกู้เนี่ยนะครับก็ประมาณสักถ้าผมตีรวมๆทั้งหนี้สั้นหนี้ยาวเกิดจากการกู้เนี่ยก็ประมาณสัก 6,000 ล้านหน่อยๆนะครับก็ถือว่าพอโอเคนะครับก็คือมีหนี้สินจากการทำธุรกิจนะทำให้มันเลยดูภาพรวมดูเยอะนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราอาจจะใช้บทวิเคราะห์ช่วยนะครับ
อืม
ก็ไปที่เว็บ Settrade นะครับก็เว็บ settrade.com เนี่ยครับคราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีบทวิเคราะห์ให้นะครับเราลองสามารถอ่านดูได้แล้วเขาก็จะมีประมาณการกำไรตรงนี้ให้นะครับ
ค่ะ
ในการประมาณการกำไรเนี่ยเราสามารถทำเองได้เดี๋ยวผมบอกวิธีการคร่าวๆง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็คือว่าสมมุติเรารู้แล้วว่า รายได้ของบริษัทเนี่ยนะครับปี64เนี่ยอยู่ประมาณ 2,900 ล้านนะ20,000กับอีก900 ล้านนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราจำได้แล้วว่าอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับจะโตประมาณ 6.8% นะครับจากสไลด์ของ Opp Day นะครับ 6.8% ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรมโดยภาพรวมโต
ค่ะ
6.8% เนี่ยดังนั้นผมก็มองคาดหวังว่าบริษัทเนี่ยจะสามารถโตได้ประมาณสัก 7% พอได้ไหม
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เรากดขึ้นเลขได้ไหมจะได้แบบง่ายขึ้นเนาะ
ค่ะ
จะได้เห็นภาพนิดนึงว่ารายได้ควรจะประมาณเท่าไหร่นะครับก็ดังนั้นเนี่ยก็คือ รายได้เขาอ่ะ20,000กับอีก900 ล้านตีกลมๆแล้วกันนะครับ แล้วก็คูณ 7% ก็คือ 1.07 นะครับ ก็จะได้รายได้ปีนี้ที่เราคาดหวังอ่ะก็ประมาณ 22,300 ล้านโดยประมาณนะครับก็คือจะเติบโตประมาณสัก 7% หลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้รายได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราอยากรู้ว่ากำไรเท่าไหร่เนี่ยเราไปคูณ net margin ที่เราจะให้ โดยภาวะปกติเนี่ยเราดูจากตัวงบเนี่ยก็จะพอเดาได้ว่าตัว net margin เขาอะโดยทั่วไปภาวะปกติจะอยู่ที่ประมาณ 7% ปีที่แล้วอะเริ่มฟื้นมาอยู่ประมาณ 4.95 ก็คือประมาณ 5% ดังนั้นโดยความคาดหวังว่าปี 65 ธุรกิจกลับมาปกติได้โควิดน่าจะคลี่คลายได้ผมมีความหวังว่า margin เขาน่าจะเกิน 5% อันนี้ขึ้นอยู่กับสมมติฐานแล้วแหละว่าเราจะให้ประมาณเท่าไหร่เราจะให้ 5 ตีต่ำไว้ก่อนก็ได้หรือให้สูงขึ้นเป็น 5.5 หรือ 6% ก็ได้ตามความคาดการณ์ของเรา หลังจากนั้นเนี่ยเรามีสมมติฐานเสร็จปุ๊บสมมติผมสมมติฐานผมให้ 5.5 ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยพองบออกแต่ละไตรมาสไตรมาสหนึ่งกำลังจะออกแล้วเราก็ลองมาเช็คดูว่าแล้ว
อืม
net margin ไตรมาสหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของทั้งปี1ใน4ของปีเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าได้ประมาณสัก 5.5 ก็แปลว่าอ๋อโอเคเราก็รู้แล้วว่าปีนี้มีความคาดหวังอัตรากำไรสุทธิประมาณ 5.5 ได้แล้วก็เอา 5.5 เนี่ยไปคูณรายได้ทั้งปีก็จะเป็นกำไรหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไป forecast ของตัวราคาหุ้นได้อีกทีหนึ่งครับเราก็สามารถใช้ตัวบทวิเคราะห์ประกอบได้ซึ่งเราก็ลองพอเราทำเองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาทาบกับบทวิเคราะห์ดูว่าเราอะคิดคล้ายๆบทวิเคราะห์ไหมนะครับจะได้แบบเหมือนประมาณว่ามีเพื่อนคิดกับเราด้วยไม่ใช่เราคิดคนเดียว
อืม <chuckles>
ใช่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ แต่ทั้งหมดนี้อย่างที่อาจารย์เอิญเล่าสรุปให้กับคุณผู้ชมฟังเราทำเองได้ด้วยแล้วก็จะทำให้เวลาที่เราเลือกซื้อหุ้นหรือเวลาที่เราจะถือหุ้นเราจะถือหุ้นตัวนั้นได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นวันนี้ย่นย่อมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการแกะงบของตัว
ใช่ครับ
Aapico Hitech หรือว่า AH เป็นตัวอย่างนะคะที่เหลือคุณผู้ชมต้องทำเองสำหรับหุ้นที่คุณผู้ชมมีในพอร์ตวันนี้ขอบคุณอาจารย์เอิญมากค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกวันศุกร์เดี๋ยวอาจารย์เอิญจะหยิบยกเอาหุ้นมาแกะงบกันเดี๋ยวรอให้ทยอยออกมากันให้เสร็จสรรพเลยนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามชมอยู่อยากให้อาจารย์เอิญแกะงบหุ้นตัวไหนให้ดูส่งมา
คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้เลือกเอามาให้เพราะว่าตอนนี้งบกำลังออกเลยครับเดี๋ยวผมจะได้ทยอยเลือกงบที่น่าสนใจที่ทุกท่านอยากเห็นเนี่ยเรามารีวิวให้แบบประเด็นสำคัญสำคัญให้ครับ
ใช่ ค่ะจะได้ ชี้จุดจิ้มจุดกันเลยว่าเราจะต้องดูงบตัวไหนดูตรงจุดไหนนะคะจะได้ง่ายยิ่งขึ้น
ใช่ครับ